และในค่ำคืนนี้ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดแสงกันดารและขอบคุณผู้ที่ต่อประสานงานให้กับพวกเราด้วยนะครับคืนนี้กับท่านนายกเองขอขอบคุณสำหรับความไว้วางใจของพวกเราทีมงานครับ ฝากเนื้อฝากตัวกันไว้ด้วยและกันกับพวกเรามังคุดเพชรโปรโมชั่นนะครับสนใจติดต่อการแสดงได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด บริหารงานโดยพี่อยุนมังคุดเพชรครับ มังคุดเพชรโปรโมชั่นจัดหนักเต็มใจจะเสนอ และในช่วงนี้พวกเราขออนุญาตเราถวายให้กับครูบาอาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ
สิบนิ้วพนมก้มนมัสการคุณครูท่านสารพันพร่ำสอนนาฏศิลป์ลิเกละครย้อนยุคเก่าเก่าที่พวกเราคำขานเครื่องสายและเครื่องหนังตั้งแต่ครั้งโบราณโบราณพวกเราลูกหลานได้สืบสานเรียนกันไป เพราะเป็นละความรู้เรื่องนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่ พวกเราเรียนไว้เพื่อใช้ทำการแสดง ลูกขอน้อมนำรำถวายมือถือว่าเจ ตนาลูกๆนี้ ไหว้พ่อครูทุกท่านที่มีฤาษีนั้นทั้งร้อยแปดองค์เลยนะ ที่คำครูพักลักจำที่ว่าประสิทธิ์ประสาวิชาความรู้ใหม่ เป็นนาฏศิลป์ร่ำเรียนที่ยิ่งใหญ่ พวกเราเรียนไว้เพื่อใช้เลี้ยงครอบครัว ที่พลาดพลั้งไปก็ขออภัยเถิดนะ ลูกนี้จะขอรำให้พ่อชม ชมแล้วให้พ่อให้พรด้วยนะ ทุกคนมีค่ายชื่นชมรำเรียนเพลงไว้ในค่ายชื่นชม จะนำให้ชมด้านหน้า เวที ลูกขอน้อมนำรำถวายมือถือว่าเจตนาลูกๆนี้ ไหว้พ่อครูทุกท่านที่มีฤาษีนั้นทั้งร้อยแปดองค์เลยนะ ที่คำครูพักลักจำที่ว่าประสิทธิ์ประสาวิชาความรู้ใหม่ เป็นนาฏศิลป์ร่ำเรียนที่ยิ่งใหญ่ พวกเราเรียนไว้เพื่อใช้เลี้ยงครอบครัว ที่พลาดพลั้งไปก็ขออภัยเถิดนะ ลูกนี้จะขอรำให้พ่อชม ชมแล้วให้พ่อให้พรด้วยนะ ทุกคนมีค่ายชื่นชมรำเรียนเพลงไว้ในค่ายชื่นชม จะนำให้ชมด้านหน้า เวที
ขอให้รวยขอให้รวยและที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีและขอให้รวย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 และที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีและขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกลูกชายให้ว่านอนซ้อนยายอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ และถ้าไม่พอก็ขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ที่ทุกจงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยและที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละขอให้รวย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 และที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีละขอให้รวยขอให้รวย ชาวนาก็ให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย ฝูงไทยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านให้แรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาด งานราชก็ขอให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมสองเท้าติดมือก็มาช่วยขอให้รวยขอให้รวยและที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีและขอให้รวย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 และที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีและขอให้รวยขอให้รวย
ทีนี้ต้องขออนุญาตนะครับนักกราบนมัสการนะครับพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดสังฆดานอย่างเป็นทางการอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับแล้วก็สวัสดีด้วยทางด้านของท่านนายกเอียงด้วยนะครับนะแล้วก็ทีมงานของโกรวยกันด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงทางด้านของคณะกรรมการทุกท่านและมิตรรักนักรำทุกท่านทุกๆคนด้วยนั่นเองนะครับเข้าสู่บรรยากาศในงานค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับนะกับทางด้านของงานประจำปีปิดทองนะครับนะค่ำคืนแรกของวัดไสกระดานนั่นเองนะครับนะกับพวกเราทีมงานมังคุเทศโปรโมชั่นกันด้วยนะครับพร้อมด้วยน้องๆนำทั้งสามทีมงานด้วยกันนะในค่ำคืนนี้นะครับจากด้านของน้องโบนะพรพรหมและเพชรโสภาเองนะครับยังไงก็เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับทางด้านของมิตรรักนักรำทุกท่านนะครับวันนี้เรามีเรียกว่าเก้าอี้ไว้ให้บริการเช่นเคยนะครับส่วนของเก้าอี้นี่
ครับผม ครับ ครับผม ใส่กระดาน ครับ ครับ เพชรโสภา ครับ
ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะนะครับในราคาเช่านะครับก็เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เรื่อยๆได้เลยนะครับแล้วก็ท่านใดเรียกว่าวันนี้น่าจะไม่มีการเหมารอบเนาะไม่มีติดบัตรธรรมดาไม่มีติดบัตรเหมานะครับท่านใดอยากจะร่วมทำบุญนะครับก็พุ่มปัจจัยบริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับนั่นเรียกว่าก่อนจะขึ้นมาด้านบนเวทีนะครับก็ติดพุ่มกันได้เลยนะตามอัธยาศัยนะครับนั่นไม่มีการบังคับใดๆเลยนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับสำหรับมิตรรัตนามทุกท่านนะครับนะท่านใดอยากจะร่วมทำบุญนะครับก็เรียนเชิญได้เลยเนาะอ่านะครับแล้วก็รู้สึกว่าข่าวล่ามาเร็วของเราตอนนี้เสียใจด้วยละกันสำหรับท่านที่มาสายสำหรับค่ำคืนนี้เก้าอี้ของเราจำหน่ายหมดแล้วนะฮะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาจำหน่ายกันต่อนะให้วันนี้หมดยอดไปแล้วหมดยอดไปแล้วนะขอบคุณด้วยละกันนะทุกท่านเลยนะครับนะที่ร่วมอุดหนุนกันด้วยละกันเนาะอ่ะยังไงช่วงนี้นะครับเราขยับเวลามาพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฟอร์กันเลยแล้วกันนะครับในช่วงนี้นะครับรอบหวานไปกับพวกเรามังเพชรโปรโมชั่นกันเลยครับ
ครับผม ครับ ด้านหน้าเวที ครับ จ้ะ ยังไงครับ ว้าว ครับ
เรียนเชิญนะครับผมในช่วงนี้รอบหวานรอบแรกกับพวกเราทีมงานมังคุดเพชรโปรโมชั่นแล้วกันนะครับผม
ครับผม
อ่ะเรียนเชิญจ้า
เอาขึ้นมา
มังคุดเพชรมาแล้วจ้า มาเยือนรองเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกันเดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีชะอำเอวบางยิ้มของนางช่างสวยกระไรไม่ขาดบาดใจมองที่ไรหลงรักคนดี
เป็นประจำส่งยิ้มมองที่ได้ทุกทีร้อยวันพันปีก็จะมีอย่างนี้เรื่อยไปบลาตากลมเขานิยมยิ่งน้อยยิ่งใหญ่
เห็นแล้วเพลินใจสุขฤทัยจังเลยบางเดือนรองเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกันเดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆทีมงานด้วยแล้วกันในช่วงนี้เรียนเชิญได้เลยครับผม
ถ้ายามรำไปส่งยิ้มไปช่างสวยจ
เอานั่งบ้านแหลมก็สวยแฉลมเหมือนกัน
ขนมหม้อแกงหน้าแดงๆช่างหวานมัน
ตาตะโนดบ้านฉันเอาแข่งหัวล้านก็มี
ตาลตะโนดบ้านฉันเอาแข่งหัวล้านก็มี
ก็มีเมืองคนใจเด็ดแกล่งดังเพชรชั้นดี
รำวงคืนนี้เพชรบุรีสุขใจ ตั้งแต่คืนเราเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเฉิดฉายดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเฉิดฉายดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี รำวาย น้องอยากลองจะไม่เป็นสองรองใคร
เอาย้อยหน้าใสเมืองเพชรก็ใจมากมี
คำขวัญบ้านเราฟังแล้วก็เข้าใจดี
จะฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ
เอาฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ ชักช้า
เข้าวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เข้าวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะ ทะเลงาม
ตั้งแต่คืนเราเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเฉิดฉายดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเฉิดฉายดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี ตั้งแต่คืนเราเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเฉิดฉายดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเฉิดฉายดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี ช่วงนี้สวัสดีเจ๊อ้วนเจ๊เก่งแล้วก็คุณพี่สุภาพด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า แล้วก็สวัสดีพวกทีมงานด้วยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ พร้อมแล้วเรียนเชิญจ้า
ย้อนยุคในช่วงนี้กับพวกเราความคิดถึงของไทยครับผม เรียนเชิญจ้า
เต่งปังเต่งปังเต่งปัง
รำวงเพลงลำนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนักนาเย้ายวนวิญญา อารมณ์ถึงราวกับดาวประสบสนอาสมสนและสนุกพิรมอยู่ลำนองสุรวมรักทุกคนและมาจากความไมตรีลำวงวันนี้สุขสีชื่นชมเพลงปักเพลงปักเพลงปักมามาสนใจเรื่องใดเรื่องลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ รำร้องเพลงลำนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนานาเย้ายวนวิญญา รมณ์ถึงราวกับดาวประสบสนอาสมสนและสนุกพิรมอยู่ตลอดสุขรวมรักทุกคนและมาจากความไมตรีลำวงวันนี้สุขสีชื่นชมเพลงปักเพลงปักเพลงปักมามาสนใจเรื่องใดเรื่องลมรักชื่นชม อารมณ์สุขเอ่ย ต่อเนื่องในจังหวะรำวงต่อเนื่องกันไปครับผมในช่วงนี้สัจจะชาวนาจัดให้เลยแล้วกันในช่วงนี้
ครับผมมาไร่รำสวยงามกันแล้วกันนะครับผม
พี่ละมันเป็นคนจนรถกันแล้วก็ไม่มีจะขี่มีแต่เพียงเพียงควายชั้นดีจะเอาไปให้ขี่แล้วก็อายเหลือทน รักน้องแล้วมาตั้งนมนาและไถนาทำงานกลางแดดและฝนรักน้องแทนออกน้องนั้นเป็นเพราะความรักที่ต้องยอมสู้ทนเห็นใจ ละบ้างเถิดก็รักอย่างนนไปนักละไม่สาวหน้ามนถึงพี่จะเป็นชาวนาน้องไม่ต้องกลัวพี่จะอับจนขอแค่พี่ขายข้าวเสียก่อน
ขอให้พี่ละขายข้าวได้ก่อน
พี่จะพาคนอ่อนไปขี่รถยนต์ พี่ละมันเป็นชาวนาน้องจ๋าอย่าได้คิดมองมน รักของพี่ซื่อสัตย์จะล้นถึงจะจนไม่มีตึกก็อย่าได้นึกหวั่นเกรง คืนไหนเดือนหงายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมและเป็นเพลงหากแม้และไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนนั่งหลังถือแทนเองถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวร่วงจะขอคงเดียวละเกี่ยวแทนน้องเองรักพี่แล้วไม่มีเสื่อมคลายก็นั้นจงเชื่อใจและพี่เถิดอย่าเกรงรักกับพี่ไม่มีหล่อนลอ
รักกับพี่และแบบนี้หล่อหล่อ
ไม่เหมือนคนเก่าๆที่นั่งรถเก๋ง พี่ละมันเป็นชาวนาน้องจ๋าอย่าได้คิดมองมนรักของพี่ละซื่อสัตย์อย่าล้นถึงจะจนละไม่มีตึกอย่าได้นึกหวั่นเกรง คืนไหนเดือนหงายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมละเป็นเพลงหากแม้และไม่มีรถยนต์พี่จะพาน้ำมนต์นั่นหลังถือแทนเองถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวร่วงจะขอคงเดียวละเกี่ยวแทนน้องเองรักพี่ไม่มีเสื่อมคลายก็น่าจงเชื่อใจและพี่เถิดอย่าเกรงรักกับพี่ไม่มีหล่อหล่อ
รักกับพี่และแบบนี้หล่อหล่อ
ไม่เหมือนคนเก่าๆที่นั่งรถเก๋ง รับผมผ่านไปแล้วในช่วงนี้ขยับมาเป็นสามชาติกันบ้างแล้วกันนะครับ
ครับผม
แต่ขอตาในช่วงนี้ครับผม
อยู่กับน้องปื้มมังคุเพชรแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้
มา สวัสดีครับมาสองใบเนาะจะขายไม่นอ เดินคุยอยู่กับแม่ค้านั่นจะของแตงมาตั้งท่าคอยจ้องไม่พูดจาไว้ท่าอกภูมาในมือพนมนะก็กุมไม้พอแต่ขายแถวนี้นั้นคงจะมีเจ้าของอาลากอนนะน้องดูแต่แตงข้าวตาตั้งแต่วันนั้นและผมผ่านไปมาไม่เคยมองหน้าแม่ค้าคนไหนเพราะเมื่อรอยยิ้มชวนไปกินหัวใจมีแต่แตงข้าวตาเจ้าของเธอมี
ขอบคุณร้านค้าร้านขายทุกร้านด้วยแล้วกันนะครับผม
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วกันนะครับวันนี้ครับ
แต่ไม่น่าเลย
ยังไงฮะ
ไม่น่ามีผัวเลย
ว้า ร้านแมลงทอดแน่นอน ตามเป็นห้าปีท้ายเช่นเคยในช่วงนี้สิบหมื่นสิบหมื่นนะครับโยกย้ายสะโพกกันไปครับมา
ครับผม
แต่น้องๆดูสังกัดมาขึ้นเพลงในช่วงนี้ด้วยกันในปอวชิระพงศ์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม อาเจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกราโอ้ความรักที่ตุดแสนว่าตั้งกับราวรานเพราะมีมารผจญ สุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้าคนละเหมือนคนสิ้นใจ อามาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทางปีระวังมีคู่เชยแต่อกเอ๋ยต้องกำช้ำตรงวางไว้ไม่สมและผมไม่เงินไม่พอพอตาใจร้ายอาควายตั้งหลายหมื่นเมื่อยายยิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำกลัว สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นละแม่ยิ้มระเมินผมลื่นลงคอ คุณพ่อ รักผมแย่ คุณแม่รักผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแลก็จะราจรไม่ขออ้อนวอนละงอนทางสิ้น หากเป็นเคยของขายผมกินต้องดับแดนดินละเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้นาดูต้องมีแถมพ่อตา
อ่ะช่วงนี้ใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีสายเอวสวยๆกันหน่อยแล้ว
โอ้เจ๊เก่งนี่เด่นขึ้นมาทันทีเลย เออ น่ารักจริงๆ เฮ้เฮ้มา โยกไปโยกไปมา สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นละแม่ยิ้มระเมินผมลื่นลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายโลกกินกราบลาแล ก็จะราจรไม่ขออ้อนวอนละงองอนทางสิ้น หากเป็นเคยของขายผมกินต้องดับแดนดินละพอถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้นาดูต้องมีแถมพ่อตา วันนี้มีเสื้อ เอฟ ซี มากุเพชรด้วยเออใครใส่เสื้อ เอฟ ซี มากุเพชรวันนี้ขอให้อายุลดลงยี่สิบปี เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับนะครับสำหรับรอบแรกเบรกแรกในช่วงของรอบหวานกันนั่นเองนะครับเรียกว่าหนาแน่นหนาตากันเลยทีเดียวนะครับนะขอบคุณ
ครับผม ครับผม
อะไรนะ อ๋อดูมีอะไรเพิ่มเติมขอบคุณด้วยแล้วกันนะสำหรับช่วงนี้กันด้วยนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวให้ได้ทยอยลงกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับมิตรรัตนำทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
ไงครับ
มีเก้าอี้มาเพิ่มแล้ว
โอ้
อ่านะมีเก้าอี้มาเพิ่มแล้วนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมดหรือยังนะครับนะนะครับน่าจะอยู่กันบริเวณด้านหน้าเวทีตรงด้านข้างเวทีเนาะอ่านะครับอย่างไรก็ลองมาสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันนะครับนะจากจุดที่ผมอยู่ตรงนี้นี่ผมไม่สามารถเช็คได้จริงๆว่า
มองไม่เห็น อ๋อสงสัยไปเอาร้านก๋วยเตี๋ยวมาหรือเปล่า
เฮ้ยจะบ้าเหรอ เออของเขาเข้ามาไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีเพิ่มมาหรือยังนะแต่ว่าพุ่มมันยังอยู่แน่ๆเออนะครับแล้วมาพุ่มปัจจัยด้านหน้าเวทีก็ตามกำลังศรัทธานะครับนำมาต่อเนื่องได้เรื่อยๆเลยนะครับในช่วงนี้นะแล้วก็ฝากสักนิดนึงแล้วกันนะครับในช่วงนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์งานของพวกเรามังคุเทศโปรโมชั่นสักนิดหนึ่งแล้วกันในวันที่
ใช่แล้ว ครับผม
ยี่สิบเจ็ด นี้นั่นเองนะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับกับด้านของงานยกคูนะครับนะทีมงานมังคุเทศโปรโมชั่นนั่นเองนะครับอยู่กันที่บ้านน้องชะอมนะตำบลดอนยางนั่นเองนะครับนะหรือว่าเรียกออฟฟิศมังคุเทศนั่นเองนะครับนะก็อยากฝากประชาสัมพันธ์สำหรับทางด้านของร้านค้าทุกๆร้านด้วยแล้วกันนะว่ายังไม่มีใครเหมาร้านค้านะครับนะสามารถลงจำหน่ายได้ทุกร้านเลยนะครับนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับร้านค้าร้านขายทุกร้านด้วยวันที่
ครับ ครับ ครับ
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับเรียกว่าใกล้ๆแล้วนะ